ครับหลวงพ่อครับมีร้านชาบูร้านหนึ่งที่เขาใช้บาตรพระทำเป็นหม้อชาบูอะหลวงพ่อมองว่ามันเป็นความเหมาะสมหรือไม่ครับ
ถ้าต้มชาธรรมดาเฉยๆก็ยังพอดูได้นะนี่อะไรนะเป็ดบ้างหมูบ้างไปจุ่มไปจิ้มอยู่ในบาตร มันค่อนข้างจะเรียกว่าสะดุดตาชาวพุทธบ้าง แต่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นโทษ ผิดกฎหมาย ก็ยังไม่รู้ว่า กฎหมายจะร่างไว้แล้วหรือยัง แต่ว่าถ้าแต่งกายเลียนแบบพระนี่ ก็มีสิทธิ์ผิดนะ แต่ถ้าเลียนแบบเอาของบาตรของพระ เอาไปใช้ทำแบบนั้น ก็คิดดูเอาเองนะ ว่าระหว่าง โลโก้อย่างอื่น เราก็มีตั้งมากมาย หม้อชามลามไห เยอะแยะ ถ้าเราคิดว่า ถ้าอาศัยอาศัยใช้โลโก้ของศาสนาแล้ว จะทำให้เราขายดิบขายดี แต่ต้องตำหนิกันหน่อยนะว่า มันหมิ่นเหม่ต่อการขัดหูขัดตาชาวพุทธเราเพราะพระอุ้มบาตรบิณฑบาตไม่ได้ไปจิ้มเป็ดจิ้มไก่จิ้มหมู อย่างที่ทำทำกันอยู่นั้น ก็ขอฝากไว้นิดนึงว่า อะไรที่เป็นสัญลักษณ์ชาวพุทธ ดูพม่าสิ ชาวพุทธพม่านี่ใส่รองเท้าเข้าไปก็ไม่ได้อะไรที่เป็นสัญลักษณ์เจดีย์โบสถ์วิหารเขาจะไม่ เสียความเคารพ นั้นการเคารพสัญลักษณ์ของพระของศาสนา ถ้ามีไว้สักนิดๆก็น่าจะดีกว่านี้นะเจริญพร